สวัสดีค่ะ วันนี้ครูจินดามาชวนทำกล้วยบวชชี พร้อมนำเคล็ดลับทำอย่างไรให้กล้วยบวชชีไม่ดำ สีเหลืองอมชมพูฉ่ำๆแบบนี้ เนื้อหนึบไม่เละไม่ฝาด กะทิไม่แตกมันมาฝากด้วยนะคะ ขั้นตอนแรกให้เลือกกล้วยน้ำว้าที่สุกจากการแก่จัด ซึ่งดูได้จากเปลือกกล้วยตึงไม่มีเหลี่ยมแบบนี้นะคะ วันนี้ครูใช้กล้วยน้ำว้าสวน ซึ่งเปลือกจะลายลายเป็นจุดแบบนี้นะคะ กล้วยพันธุ์นี้โดยพื้นฐานแล้วไส้จะสีเหลือง เหมาะที่จะนำมาทำกล้วยบวชชีพอๆกับพันธุ์มะลิอ่อง และปากช่องห้าสิบเลยค่ะ ได้กล้วยแล้วนำมาตัดออกจากหวีและแช่ลงในน้ำที่เตรียมไว้ แบบนี้นะคะ ใส่น้ำส้มสายชูลงไปในน้ำสองช้อนโต๊ะ เกลือหนึ่งช้อนโต๊ะ เพื่อล้างยางกล้วยออก ตอนนำไปต้มกล้วยของเราจะได้ไม่ดำ คนให้กล้วยโดนน้ำ น้ำส้มสายชูและเกลือทั่วถึงกัน จากนั้นแช่ไว้ประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ ใครไม่มีน้ำส้มสายชูใช้มะนาวแทนได้นะคะ หรือใครไม่มีมะนาวก็ใช้น้ำส้มสายชูแทนได้ อันนี้เป็นวิธีการทดแทนกันค่ะ แช่ครบ ยี่สิบ นาทีนำกล้วยไปต้มได้เลยค่ะ โดยนำน้ำใส่หม้อตั้งไฟ ใส่เกลือลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะ ใส่น้ำส้มสายชูลงไปสองช้อนโต๊ะ ใครจะใส่มากหรือน้อยกว่านี้ก็ขึ้นอยู่กับปริมาณของกล้วยและน้ำที่ใช้ต้มนะคะ การที่เราใส่เกลือและน้ำส้มสายชูลงไปจะช่วยให้กล้วยไม่ดำและเนื้อหนึบรวมทั้งกล้วยบวชชีของเราทำเสร็จแล้วเก็บไว้ได้นาน ไม่เสียง่ายนะคะ พอน้ำอุ่นนำกล้วยลงต้มเลยนะคะ ใช้ไฟกลางค่อนไปทางแรงในการต้มกล้วย ไม่ต้องปิดฝานะคะ ใช้ทัพพีกดให้กล้วยจมน้ำ กล้วยจะได้โดนน้ำส้มสายชูและเกลือทั่วถึงกัน เปลือกกล้วยของเราจะได้ไม่ดำนะคะ ต้มต่อไปจนเปลือกกล้วยสุก โดยสังเกตได้จากเปลือกแตกออกแบบนี้นะคะ อันนี้แสดงว่าเปลือกกล้วยสุกแล้ว ให้ต้มต่อไปอีกประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ เมื่อต้มกล้วยจนครบ สามสิบ นาทีแล้ว ก็ปิดไฟยกกล้วยลงจากเตาได้เลยนะคะ นำกล้วยมานกในน้ำเย็นที่ใส่น้ำแข็งเตรียมไว้ น้ำเย็นนี้ให้เราใส่น้ำแข็งเยอะๆหน่อยนะคะ น้ำจะได้เย็นจัด กล้วยที่กำลังร้อนๆเมื่อมาโดนน้ำเย็นกระทันหัน ความเย็นจะนกเนื้อกล้วยไว้ ทำให้ไม่สุกเพิ่ม เนื้อกล้วยจะหนึบไม่เละนะคะ แช่กล้วยไว้ในน้ำเย็นประมาณ สิบ นาทีค่ะ ระหว่างแช่กล้วยถ้าน้ำแข็งละลายหมดก่อนครบ สิบ นาที ถ้าเรามีน้ำแข็งอีกก็ให้เติมลงไปได้นะคะ แต่ถ้าใครไม่สะดวกเติมก็ไม่เป็นไรค่ะ ตอนนี้ครูแช่กล้วยครบ สิบ นาทีแล้ว น้ำแข็งของครูยังละลายไม่หมดเลยนะคะ น้ำแข็งเหลืออยู่นิดนึง ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าครูได้เติมน้ำแข็งลงไประหว่างที่แช่กล้วยค่ะ ลองใช้มือบีบกล้วยดูนะคะ นี่ค่ะ กล้วยต้มของเราเนื้อหนึบ ไม่เละ ไม่ยุ่ย และสีขาวสวยไม่ดำด้วยนะคะ นำกล้วยขึ้นจากน้ำที่แช่ไว้มาใส่กระชอนพักไว้เพื่อให้สะเด็ดน้ำนะคะ รอจนกล้วยต้มสะเด็ดน้ำ จากนั้นนำกล้วยมาปอกเปลือก หากมีเส้นใยกล้วยติดอยู่ที่เนื้อก็ให้ดึงออกให้หมดนะคะ ของครูเป็นกล้วยสวนจะมีเส้นใยเยอะนิดนึง ครูก็จะพยายามดึงออกให้หมดนะคะ ผ่าออกเป็นสองซีกแบบนี้นะคะ กล้วยของครูเนื้อหนึบมาก ตอนผ่าต้องออกแรงกดมีดเพิ่มขึ้นเลยค่ะ หนึบติดกับมีดแบบนี้เลยนะคะ ครูให้ดูเนื้อกล้วยชัดๆนะคะ นี่ค่ะ สีสดน่าทานมากๆ เสร็จแล้วตัดตามฝางแบบนี้นะคะ กล้วยหนึ่งลูกทำได้สี่ชิ้นค่ะ หรือใครจะผ่าแบบอื่นก็ได้นะคะ เอาตามที่ชอบเลยค่ะ ปอกกล้วยและหั่นเสร็จแล้วมาดูส่วนผสมของกล้วยบวชชีทั้งหมดนะคะ ส่วนผสมมีกล้วยน้ำว้าสองหวี หัวกะทิ หนึ่งพัน กรัม วันนี้ครูใช้กะทิสด ใครไม่มีกะทิสดใช้กะทิกล่องแทนได้ค่ะ น้ำตาลทราย หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัม น้ำตาลมะพร้าว หนึ่งร้อย กรัม เกลือ หนึ่งช้อนชา และน้ำสะอาด ห้าร้อย กรัม ส่วนอันนี้เป็นใบเตยหอมใส่ในกล้วยบวชชีเพื่อเพิ่มความหอมให้กับกล้วยบวชชี ก่อนนำไปใส่ให้เราขยำเพื่อให้ใบเตยช้ำนิดๆนะคะ กลิ่นหอมจะได้ออกมาเยอะๆค่ะ มาเริ่มลงมือทำกล้วยบวชชีกันเลยนะคะ นำหม้อมาตั้งไฟโดยใช้ไฟกลางค่อนไปทางแรง ใส่น้ำสะอาดลงไป ใส่ใบเตยหอมลงไป ตามด้วยน้ำตาลทราย น้ำตาลมะพร้าว ใช้ทัพพีคนน้ำตาลและน้ำให้เข้าผสมกัน และใส่เกลือลงไป แล้วคนอีกครั้งค่ะ บีบมะนาวใส่ลงไปนิดนึงค่ะ เพื่อต้องการให้กล้วยของเรามีสีเข้มและเนื้อหนึบยิ่งขึ้น แต่ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เดี๋ยวกล้วยบวชชีของเราจะเปรี้ยวค่ะ รอจนน้ำตาลละลายและน้ำร้อนอีกครั้งก็ใส่กล้วยลงไปได้เลยค่ะ ใช้ทัพพีคนเบาๆ และกดให้กล้วยโดนน้ำเชื่อมทั่วถึงกันค่ะ ปิดฝาต้มกล้วยในน้ำเชื่อมประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีเพื่อให้กล้วยมีสีเข้มขึ้น และน้ำเชื่อมซึมเข้าสู่เนื้อกล้วย ต้มครบ สิบห้า นาที เปิดฝาออกดูเนื้อกล้วยกันนะคะ ครูตักขึ้นมาให้ดูชัดๆนะคะ นี่ค่ะ เนื้อกล้วยสีเหลืองสดเข้ม ไส้มีสีชมพูเรื่อๆ ฉ่ำน่าทานมากๆเลยค่ะ ให้เราหรี่ไฟเป็นไฟกลางค่อนไปทางอ่อน และใส่กะทิลงไป ใช้ทัพพีคนเบาๆค่ะ คนไปเพื่อให้น้ำกะทิเข้าผสมกับน้ำเชื่อม ตอนนี้กลิ่นหอมของใบเตยเข้าผสมกับน้ำเชื่อมและกะทิเรียบร้อยแล้ว ตักใบเตยออกทิ้งเลยค่ะ จากนั้นรอให้กะทิเดือดอีกครั้งนะคะ แต่ไม่ต้องให้เดือดพล่านนะคะ เพราะเดี๋ยวกะทิจะแตกมัน กล้วยบวชชีของเราจะไม่น่าทานค่ะ ให้เดือดขอบหม้อประมาณนี้ก็พอนะคะ อันนี้ใช้ได้แล้วค่ะ ก่อนปิดไฟใช้ทัพพีคนเบาๆอีกครั้ง เพื่อระบายความร้อน ครูตักกล้วยบวชชีให้ดูอีกครั้งนะคะ นี่ค่ะ กล้วยบวชชีสีสวย เนื้อฉ่ำ น่าทานมากๆเลยนะคะ ตอนนี้กล้วยบวชชีของเราสุกเรียบร้อยแล้ว ปิดไฟยกลงเลยนะคะ อืม กลิ่นหอมน่าทานมากๆ ได้เวลาชิมแล้วนะคะ ตักใส่ถ้วยเตรียมชิมเลยค่ะ กลิ่นหอมยั่วน้ำลายมากๆเลยค่ะ ครูชิมเลยแล้วกันนะคะ ก่อนชิมตักให้ดูเนื้อกล้วยอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ เนื้อกล้วยน่าทานมากๆ ครูขอตักกะทิเพิ่มสักนิดนึงนะคะ จะได้อร่อยฉ่ำๆยิ่งขึ้น อืม เนื้อกล้วยหนุบหนับ สัมผัสได้ถึงความหวานตามธรรมชาติของเนื้อกล้วย ส่วนน้ำกะทิไม่แตกมันและมีรสชาติหวานมันกำลังดี อร่อยมากๆเลยค่ะ ขออีกคำนะคะ อร่อยจนหยุดไม่ได้จริงๆค่ะ เพื่อนๆลองนำไปทำดูนะคะ สูตรและอัตราส่วนครูได้พิมพ์ไว้ให้ใต้คลิปด้วยแล้วนะคะ กดเข้าไปดูได้ตรงคำว่าเพิ่มเติมนะคะ สำหรับคลิปนี้ครูต้องขอตัวลาไปก่อน ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่องครัวยายดา เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูจินดาด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ